สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชม เหรียญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ศิษยานุศิษย์นะครับ แสวงหากันมากพอสมควรนะครับแล้วก็ ในปัจจุบันนี้ก็มีราคาเช่าบูชาก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับผมสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับถ้าเหรียญสวยๆก็ หมื่นอัพขึ้นนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ รู้จุดตำหนินะครับต่างๆ ของ เหรียญ นะครับผม ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับผมอันนี้ก็คือสามเหรียญนี่นะครับ สามเหรียญที่ผมมีนะครับแต่ว่าที่ผมจะมามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็คือ จะเป็น บล็อกนะครับผมบล็อกขอบจุดนะครับ กับบล็อก ถาวโรขีดนะครับผมบล็อกขอบจุดนะครับอันนี้ก็คือบล็อกขอบจุดกับบล็อกถาวโรขีดนะครับเพราะว่าเป็นอันนี้ก็คือจะเป็นบล็อกที่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นพิมพ์ที่หนึ่งองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่สองก็คือเป็นพิมพ์ต่อเนื่องกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ในกรอบก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับผมดูยากนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเป็นภาพนิ่งนะครับผมดูเป็นภาพนิ่งแล้วก็ จะชี้จุดตำหนิต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม แต่ว่าเรามาดูเหรียญของผมมีก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือเลี่ยมอยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกรอบกันน้ำนะครับ นี่นะครับถ้าเราดูอย่างนี้ก็ดู ดูไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ก็จะสะท้อนแสงด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ของปลอมก็จะเยอะมากนะครับผมของปลอมเยอะมากนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับผม ได้พิจารณากันนะครับผม จุดที่ผมจะชี้นะครับผม ก็คือเพื่อนๆสามารถเอา เอาไปดูเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ ถ้าตรงตามที่ผมชี้นะครับผมก็สามารถเช่าบูชาจ่ายตังค์ได้เลยนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บล็อกพิมพ์ถาวโรขีดนะครับผมตรงนี้นะครับอันนี้ก็เลี่ยมกรอบเงินนะครับผม ทั้งสององค์เลยนะครับ ก็คือจะมาชี้จุดสอง สองพิมพ์นี้นะครับผม ส่วนพิมพ์นี้ที่ยังไม่ได้ใส่กรอบนะครับก็คือจะเป็นพิมพ์ จมูกจุดนะครับผม นะครับพิมพ์จมูกจุด นะครับแต่ว่าตำหนิก็จะแตกต่างกับสองรุ่นนี้นะครับผมสองพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้ก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่า แตกต่างจาก ทั้งสองพิมพ์นะครับผม อันนี้เป็น พิมพ์จมูกจุดนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็ชมคร่าวๆก่อนนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไป รับชมนะครับ แบบ สองพิมพ์นี้นะครับผมแบบสองพิมพ์นี้เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นภาพนิ่งให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ครับตรงศีรษะด้านบนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็น เส้นสายฝนนะครับผมเส้นสายฝน ตั้งแต่ตรงคำว่ามหานะครับ จนมาถึงราวๆประมาณคำว่าฤาษีนะครับผม ก็จะเป็นเส้นสายฝนโปรยปลายนะครับผม นะครับ อาจจะบล็อกแต่ว่าบล็อกแรกนี่ก็จะชัดมากนะครับผมบล็อกขอบจุด นะครับแล้วก็ตรงหมายเลขห้านะครับแล้วตรงขอบนะครับผม ก็จะมีรอยบุ๋มลงไปนะครับผมนะครับเกิดรอยตำหนินะครับตรง ขอบเลยนะครับ ตรงใกล้ๆหมายเลขห้าเลยนะครับผมที่เราเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับเหรียญที่มีความคมชัดนะครับผม อันนี้นะครับผมด้านบนของหลวงพ่อนะครับก็คมชัดมากนะครับเส้นสายฝน อันนี้นะครับผมเราสังเกตดูนะครับผมตรงศีรษะของหลวงพ่อท่าน เส้นสายฝนก็จะคมชัดมากนะครับผม แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูตรงที่เป็นตรงห่วงนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะว่าห่วงก็คือจะมีมีความนูนมากนะครับผมนะครับมีความนูนมากเลยนะครับตรงด้านหน้านะครับ เพราะว่าถ้าเหรียญปลอมนี่ก็โดยมากแล้วก็จะไม่ไม่นูนนะครับผมก็จะเรียบเรียบอันนี้ถือว่าตรง ห่วงก็จะนูนมากเลยนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วเรามารับชมทางด้านหลังกันนะครับผม ตรงจุดแรกเลยตรงด้านบนสุดนะครับตรงขอบ ขอบห่วงนะครับผม ตรงห่วงนะครับผมก็คือจะไม่เรียบเลยนะครับผมจะไม่เรียบตรงใกล้ๆขอบลักษณะว่าก็จะมีลักษณะเป็น เนื้อเกินเนื้อปิ้นนิดนึงนะครับตรง มุมด้านขวานะครับผม ถ้าเราหันเหรียญหันเหรียญมานะครับ นะครับก็จะมีรอยเห็นเด่นชัดเลยถ้าของปลอมก็คือจะเรียบเลยนะครับผมก็จะไม่เห็นรอยนี้นะครับ แล้วก็ตรงขอบ ด้านในนะครับตรงขอบด้านใน ก็จะมีเป็นเส้นนะครับผมมีเส้นซ้อนในขอบด้านในอยู่นะครับ ตรงด้านบนนะครับลดหลั่นกันมาตรงห่วงนะครับผม ที่ผมทำเป็นลูกศรชี้ไว้แล้วก็จะมีคำว่ามีเส้นซ้อนในเส้นขอบนะครับผม ทุกเหรียญเลยนะครับจะต้องมีนะครับผม แล้วก็ ตรง ชฎานะครับของเท้านะครับ เวสสุวรรณท่านนะครับผมตรงด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงใกล้ๆตรงชฎาก็จะมี ตรง อินทนูนะครับตรงอินทนู ก็จะมีเส้นตัดเลยนะครับผมเส้นตัดชี้ไปที่ตรงชฎาของท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นะครับก็จะมีหนึ่งเส้นเลยตามลูกศรชี้ขึ้นไปทางด้านนู้นเลยนะครับผม นะแล้วก็ ตรงจุดนะครับ แล้วก็ตรงลูกศรนะครับสีชมพูนะครับ ก็จะมีเนื้อเกินลักษณะเป็นเนื้อเกินแล้วก็ ชี้ขึ้นไปแนวเฉียงด้านซ้ายนะครับผมก็จะเห็นเด่นชัดเลยนะครับตรงจุดนี้ นะครับผมแล้วก็ตรงชฎานะครับของท่านนะครับลดลงมากันอีกนิดนึงนะครับตรงชฎา นะครับก็จะมีเป็นลักษณะว่า ตรง ปลายชฎาแหลมๆนะครับผม นะครับก็จะมีเป็นเส้นลักษณะเป็นเส้นเข็มนะครับผมชี้ เกินออกไปนะครับเกินออกไปตรงปลายชฎาของท่านเท้าท่านนะครับผมก็จะชี้ยาวไปพอสมควรเลยนะครับผมถ้าเป็นบล็อก บล็อกแรกก็จะเด่นชัดมากนะครับผมบางเหรียญก็คือจะเห็นเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งลงมาทางด้าน ตรงใกล้ๆเข่านะครับของท่านนะครับก็จะมีตรงเป็นชายผ้าตรงแหลมเหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีเป็นเส้นนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนเส้นเข็มเหมือนกันนะครับผม นะครับชี้ไปตามลูกศรนะครับอันนี้ก็จะเห็นเป็นเด่นชัดมากนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะวางรูปภาพไว้ให้ดูด้วยนะครับตามแต่ละจุดละจุดนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราสามารถจ่ายตังค์ได้เลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นได้เด่นชัดมากนะครับใน บล็อกแรกแล้วก็บล็อกที่สองนะครับผม ครับทีนี้เราก็มาดูลักษณะตรงขอบเหรียญกันบ้างนะครับผม อันนี้นะครับขอบเหรียญในการตัดในสมัย นั้นนะครับผมก็คือจะเป็นการตัดที่จะไม่ขาดเลยนะครับผมนะครับจะไม่ขาดในครั้งเดียวนะครับผม ก็คือจะมีลักษณะเป็นลักษณะ ตรงขอบก็จะมีแบบแนวฉีกด้วยนะครับผมที่เราสังเกตดูนะครับผม นะครับแนวฉีกก็จะไม่เสมอนะครับผม ฉีกน้อยฉีกมากนะครับผมตามจุดต่างๆบางจุดก็ไม่ฉีกเลยในลักษณะนี้เราลองสังเกตดูดีๆนะครับผม อันนี้นะครับตรงจุดนี้ก็สำคัญนะครับผม ทุกบล็อกทุกพิมพ์นะครับ ตรงขอบเหรียญก็จะเป็นในลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับผม นะครับในลักษณะการ ในการตัดนะครับผม นะครับก็คือจะเป็นลักษณะมีเป็นแนวฉีกด้วยนะครับผม นะครับ เยอะมาก เยอะบ้างน้อยบ้างนะครับผม นะครับ โดยแต่ว่าโดยมากก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมถ้าเราไม่ได้เห็นเหรียญจริงๆนะครับโดยส่วนมากแล้วเขาก็ถ้า ซื้อขายผ่านเว็บไซต์ไหนนะครับผม ก็จะขอดูขอบเหรียญ เป็นจุดนะครับจากตรงจุดห่วงนะครับด้านหลังแล้วก็จะมาตรงขอบนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับผม สำคัญเลยทีเดียว ครับทีนี้เราก็มารับชมในบล็อกที่สองนะครับผมอันนี้คือเป็นบล็อกต่อเนื่องมาจากบล็อกขอบจุดเลยนะครับผมบล็อกที่สองก็จะเป็น พิมพ์ถาวโรขีดนะครับผมบล็อกถาวโรขีด บล็อกนี้ก็ได้ทำการแก้ไขตรงพื้นผิวด้านหน้านะครับผม นะครับให้มีการปาดนะครับเนื้อนะครับ ให้ลงลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับผมดังนั้นนะครับที่เส้นสายฝนนะครับที่มีเยอะในบล็อกแรกนะครับบล็อกนี้ก็จะ จางๆนะครับผมก็จะเห็นแบบจางๆนะครับผม ในการปาด นะครับปาดพื้นเหรียญนะครับด้านหน้านะครับ ทำให้เกิดรอยนะครับผมตรงคำว่าถานะครับผมนะครับก็จะมีเส้นนะครับผมเส้นเป็นลักษณะเส้นเหมือนเส้นสายเข็ม เส้นเข็มนะครับ ชี้ขึ้นไปนะครับตรงคำว่าถาเลยนะครับ ตรงคำว่าถานะครับชี้ขึ้นไปตรงชนขอบเลยนะครับขอบด้านบนของเหรียญเลยนะครับผม นะครับตรงใกล้ๆนะครับตรงขอบห่วงนะครับผม นะครับเพื่อนๆสังเกตดูตรงนั้นนะครับ แล้วก็ จะมี ตรง ใต้คำว่าถานะครับผมก็จะมีเนื้อนูนนะครับผมเนื้อนูนปรากฏขึ้นนะครับผม นะครับเนื้อนูนปรากฏขึ้นเหมือนกันนะครับเราต้องสังเกตดูดีๆนะครับผมของปลอมก็จะ ตรงคำว่าถาที่เป็นเส้นสายเข็มนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเนื้อนูนนี่ก็อาจจะไม่มีนะครับอาจจะไม่มีเราต้องสังเกตดูดีๆนะครับผม นะครับแล้วก็ ตรง ขอบหูนะครับใบหูด้านขวาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับก็จะมีเส้นนะครับผม จะมีเส้นแหลมขึ้นนะครับตรง ใบหูของท่านด้านบนนะครับผมก็จะมีเส้นแต่ว่าบล็อกบล็อกแรกก็มีเหมือนกันนะครับผมบล็อกแรกก็มีเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกต่อเนื่องนะครับผมอันนี้ก็คือถือว่าเป็นด้านหน้านะครับผม สำหรับใบหน้านะครับของบล็อกที่สองนี้นะครับ ก็ไม่แตกต่างจากบล็อกที่หนึ่งนะครับผมก็คือ ยังคงสภาพเดิมนะครับผม แต่ว่าเราก็สังเกตดูนะครับในการเช่าซื้อต่างๆเราก็ต้องสังเกตดู ใบหน้าของพระเดชพระคุณท่านไว้ด้วยนะครับผมดวงเนตรของดวงตาของท่านนะครับ ดวงตาของท่านก็จะลึกนะครับลึกแล้วก็มีมิติมากนะครับผม นะครับเราก็สามารถเอารูปภาพนะครับของเหรียญจริงนะครับไปเปรียบเทียบได้นะครับแล้วก็ตามจุดต่างๆตำหนิต่างๆที่มีนะครับ สำหรับทางด้านด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นนะครับผมก็คือจุดตำหนิต่างๆก็คือเหมือนกันกับบล็อกที่หนึ่งนะครับผม นะครับก็คือไม่แตกต่างกันนะครับเพราะว่า ทางด้านหลังก็คือไม่มีการแก้ไขนะครับผมไม่มีการแก้ไขนะครับ ก็มีการปาดเฉพาะพื้นผิวตรงด้านหน้านะครับผม จุดตำหนิต่างๆทางด้านหลังนะครับก็ยังคงสภาพเดิมนะครับผม ก็ไม่แตกต่างนะครับ อันนี้นะครับอ่าก็คือ ลักษณะเดียวกันเลยนะครับผมจุดตำหนิต่างๆทางด้านหลังนะครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยว ช่วงท้ายๆนะครับผมก็จะ วางรูปภาพไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมตรงจุดต่างๆนะครับ เน้นเลยนะครับก็คือจะซูม ตรงจุดนั้นให้ดูเลยนะครับผม เผื่อเพื่อนๆก็จะเอาไป เปรียบเทียบนะครับผมในการเช่าบูชานะครับต่อไปนะครับ